โอเคนะครับ ที่จริงวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่เลยนะ แต่ว่าครูขอพูด ครูขอไอเฉลยเรื่องเดิมก่อนนะครับ เฉลยเรื่องเดิมก่อน แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเก็บงานนะครับ แล้วก็การสอบเก็บคะแนนที่ได้ทำไปเนี่ยมันมีเพื่อนไม่กี่คนเนาะที่ทำมา ที่มาเข้าสอบนะครับนี่ก็มีเพื่อนไม่กี่คนเอง ที่จริงวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อในหน่วยที่4นั่นแหละครับ ที่จริงก็อยากจะสอนเรื่องใหม่เลยเนาะแต่ครูเกรงว่ามัน จะเร็วไปหรือเปล่า เพราะมันต้องใช้ความรู้เรื่อง การแยกตัวประกอบนะครับ ต้องใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบ เดี๋ยวเฉลยสักข้อ2ข้อแล้วกันเนาะไม่เอาเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเดี๋ยวมันจะสายเกินนะครับ เดี๋ยวเอาสักข้อนี้คิดว่าน่าจะทำได้อยู่ ลองเป็นข้อไหนดี คิดว่าเราจะดูยาก สักครู่นะครับสักครู่นะ เอาเป็นข้อนี้ดีไหม ข้อนี้ละกัน นะครับ ข้อนี้ละกัน มันจะมีข้อไหนนะที่ไม่มีคำตอบเดี๋ยวครูขอดูแป๊บนึงนะ มันจะมีข้อนี้ครับที่มันไม่มีคำตอบ ข้อนี้เลย เดี๋ยวครูจะทำข้อนี้ให้ดูนะครับว่าทำไมข้อนี้ถึงไม่มีคำตอบแล้วทำไมถึงต้องให้ฟรีเอาเป็นข้อนี้แล้วกันเนาะ นะครับข้อนี้แล้วกัน เพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยวันนี้นะครับครูขอสอบถามหน่อยว่าเราเรียนผ่านไลน์กับผ่านมีตอันไหน มันเสถียรกว่ากันฮะ ตอบครูได้ไหมเผื่อว่า มีตใช่ไหม อ๋อไลน์กระตุก โอเค ก็เรียนผ่านมีตเลยเนาะ เพราะว่าบางทีครูคิดว่าบางครั้งไลน์มันก็กระตุกเหมือนกัน อาจจะเป็นด้วยเพราะแบบจำนวนคนใช้งานเยอะอะไรอย่างนี้แหละนะครับ ภาพชัดไหมครับ เสียงกระตุกอะไรไหมไม่กระตุกเนาะ โอเคพอดีว่าทางระบบมันแจ้งเตือนกูมาว่า ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับกูก็กลัวมันกระตุก อ่ะทีนี้มาดูข้อนี้นะ ทำไมถึงผิดนะครับทำไมถึงผิดนะ นักเรียนดูนะครับมันมีวิธีการเช็คง่ายๆเนาะ เรื่องที่เราเรียนการแยกตัวประกอบไปเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2กรณีนะครับคุณจะเขียนรวบเลยนะ คือ อันนี้ครูเขียนว่าเป็น solution นะครับไม่เฉลยนะ เฉลยข้อนี้นะครับ ก็คือว่า เขาบอกว่าพหุนามในข้อใดครับสามารถแยกตัวประกอบได้ เป็นกขคงนั่นเองนะครับพหุนาม3 ลบ 7x เนี่ย แยกเป็นได้ข้อใดนะครับ ข้อนี้สังเกตได้ง่ายๆเห็น7กับ7เนาะ ถ้าเรียนเอา7กับ7ตัวนี้คูณกันครับ มันคือเอา 7x ไปคูณกับ 7x กำลังสองครับ x กำลังสองคูณกับ x มันก็จะกลายไปเป็น x กำลัง3นะครับเพราะว่าเราจะใช้สมบัติเรื่องนี้ยกกำลังครับ ฐานถ้าเป็นตัวเดียวกัน ฟังดีนะ ฐานถ้าเป็นตัวเดียวกัน สัญลักษณ์เหมือนกันเนี่ยตัวเดียวกันอะไรก็ตามนะครับตัวเดียวกันคูณกันแล้วให้นำเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกัน นะครับ ดังนั้นเนาะเนี่ยจะพบว่าตรงเนี้ย มันเป็นเลข2ตรงเนี้ยไม่มีเลขไม่มีเลขคืออะไรไม่มีเลขก็คือเลข1นะครับ ไม่มีเลขก็คือเลข1ที่จริงมันคือเลข1นะครับตรงเนี้ยเลข1นะครับดังนั้นก็เอา2บวก1มันเลยกลายเป็นเลข3นะครับ2บวก1ก็เลยกลายเป็นเลข3เลขนี้ นะแสดงว่าตัวด้านหลังเนี่ยต้องมี x กำลัง3อยู่อันนี้คือการเช็คการเดาง่ายๆนะครับ เดาง่ายๆนะครับมี x กำลัง3แหละทีนี้มาดูครับถ้าครูเอา7กับ7คูณกันมันต้องเป็นอะไร49แต่คำตอบในช้อยตัวเลือกไม่มี49เลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยฟรี ข้อนี้ก็เลยฟรีอันนี้คือวิธีการเช็คแบบง่ายๆนะ เช็คแบบง่ายๆเลยแต่ถ้าเราจะมาเช็คคำตอบแบบละเอียดละเอียดอ่ะผมจะทำให้ดูครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นคำตอบข้อมันต้องเป็นคำตอบอะไรที่ถูกต้องถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ฟรีนะ ครูข้อนี้ฟรีนะครับที่เราทำไปครูบวก1ให้ทุกคนนะครับ ใครทำได้15ก็ได้16ใครทำได้8ก็ได้9อะไรเงี้ยนะครับครูบวกให้1หมดนะครับ อันนี้ฟรีนะ ฟรีนะ โจทย์ข้อนี้นะครับ หนึ่งไว้ก่อน3 x 7 3ลบ 7 x พูดผิดนะครับ 3ลบ 7x คูณกับวงเล็บของ9บวก 21x ข้อสอบยากไหมครับที่เราทำไปครูถามหน่อย ยากไหม ข้อสอบมันยากไปหรือเปล่าที่ครูให้ทำ
ยากครับ
ยากมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะลดความยากลงนะครับ ความยากลงเพราะว่าครูก็ต้องใช้ข้อสอบกับห้องอื่นด้วยเนี้ยคือข้อสอบชุดนี้ครูใช้ทั้งห้อง1ถึงห้อง5เลย นะครับครูอยากลองดูว่าเราจะทำได้ไหมถ้าไม่ได้ครูก็จะเปลี่ยนข้อสอบแล้วรอบหน้าคือจะไม่เอาข้อสอบชุดเดียวกันกับห้อง1ห้อง2ห้อง3แล้วจะเป็นชุดใหม่ครับที่ห้อง4ห้อง5ต้องใช้ข้อสอบชุดเดียวกันนะครับจะไม่เหมือนกับห้อง1ถึงห้อง3แล้ว จะต่างกัน ทีนี้มาดูนะครับว่าคราวนี้ทำยังไงแต่ครูก็แอบภูมิใจนะว่าเราทำได้นะครับ การบ้านทำมาเนี่ยทำถูกกันหมดเลย ดูนะครับทีนี้3ลบ 7x นะครับคูณกับวงเล็บ9บวก 21x บวก 7x กำลัง2ตัวเนี้ยถ้าแยกตัวประกอบแล้วเนี่ยมันจะได้อะไร นะครับซึ่งนักเรียนจะพบว่ารูปแบบรูปนี้นะครับมันอยู่ในรูปของอะไรฮะ หน้า ตัวนี้นะตัวนี้คือหน้าใช่ไหมฮะ สีฟ้าคือหน้านะครับ คือหน้านะ หน้าใช่ไหมฮะ ลบ หลังใช่ไหม หน้าลบหลัง ตัวนี้คือหลังนะครับ นี่หน้า ส่วนตัวเลข 7x เนี่ยคือตัวหลัง ใช่ไหมครับคือตัวหลังนะ ทีนี้ มันก็จะเป็นอะไรครับวงเล็บของหน้ากำลัง2บวกใช่ไหมครับ หน้าหลังจำได้ไหมเอ่ย บวกหลังกำลัง2ถูกไหมครับ บวกหลังกำลัง2แล้วทีเนี้ยนะครับ ดูนะครูจะมาจับจุดผิดข้อนี้ครับว่าทำไมครูถึง สร้างโจทย์มาผิดนะครับ สร้างโจทย์มาผิดนะ ข้อนี้นะครับมันจะเป็นสูตรของอะไรครับผลต่างกำลังอะไรเนี่ย ผลต่างกำลัง3นะครับเป็นสูตรผลต่างกำลัง3ซึ่งเรื่องนี้จะต้องได้ไปใช้ในการแก้สมการนะครับกำลังสองนั่นเองนะครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะแยกตัวประกอบเป็นผลต่างกำลังสามนะครับ สูตรผลต่างกำลังสามแบบนี้นะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนาะ ทีนี้นะครับ สูตรมันต้องเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้านักเรียนพิจารณาดูแล้วเนี่ย นะครับพิจารณาดูแล้วจะพบว่าก้อนก้อนนี้นะครับ ดูนะ ก้อนนี้ มันจะได้มาเป็นผลลัพธ์ นะครับ จะได้เป็นผลลัพธ์มาด้านล่างนี่นะ ถ้าครูเขียนด้านหน้าเนี่ยตัวหน้ามันคือ3ลบ 7x นะครับหน้าลบหลังคือ3ลบ 7x วงเล็บตัวด้านหลังนะครับตัวถัดมา9เนี่ยมันก็คือตัวหน้ามายกกำลังสองนะคือ3กำลังสองนั่นเองทีนี้ครูจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ครูจะเปลี่ยนใหม่เอาตัวก้อนด้านหน้าเนี่ยมาคิดนะครับ ตัวก้อนด้านหน้ามาคิดมันก็จะได้เป็นอะไรฮะ หน้า ก็คือ3ลบ 7x ก็คือหน้าลบหลังแหละถูกไหมครับ คูณวงเล็บกับหน้ากำลังสองก็คือ3กำลังสองถูกไหม อาจจะเช็คดูว่ามันจะผิดตรงไหนนะครับ บวกหน้าหลังก็คือ3คูณกับ 7x นะ แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองคือ 7x ทั้งหมดกำลังสองนะครับเห็นไหมต้องเป็นทั้งหมดกำลังสองไม่ใช่กำลังสองแค่ x ตัวเดียวแบบนี้นะครับ มันผิดตัวนี้ตัวเดียวเลยเห็นไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ทำให้ผิดก็คือตัว 7x กำลังสอง มันต้องเป็นทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 7x ก็ยกกำลังสองมันถึงจะถูก ทีนี้ครับมันเลยได้มาเป็นแบบนี้เนาะที่ถูกต้องโจทย์ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องไปเป็น3ลบ 7x คูณกับ9บวก7 3 21 x ใช่ไหมครับเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมเหมือนกันหมดเลยตัวนี้ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัว9เข้ากับ9ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ7กับ 7x เหมือนกันเหมือนกันเลยเห็นไหมต่างกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวเห็นไหมฮะ ถูกไหมมันจะเป็นอะไรตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น7 x ทั้งหมดกำลังสองก็คือเอากำลังสองกระจายเข้ามาทีละตัวแบบนี้นะครับ มันก็กลายเป็น7กำลังสองถูกไหม7กำลังสองเป็นเท่าไหร่คือ7คูณกัน2ตัวนะครับ7คูณกัน2ตัวก็จะกลายเป็น49นะครับ เป็น49นะ แล้ว x ก็จะมายกกำลังสองติดไว้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต้องโจทย์ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ ข้อนี้จะตอบอะไรนะครับข้อนี้จะตอบอะไรมันก็จะมีค่าเท่ากับหน้า กำลังสามใช่ไหมครับ หน้ากำลังสาม ลบหลังกำลังสามนั่นเอง หน้ากำลังสามก็คือ3ก็คือตัวหน้าถูกไหมครับ3ก็คือตัวหน้านี่เลยนะ เปลี่ยนสีไปหนึ่ง นี่ไงครับ3ก็คือตัวหน้า เห็นไหมก็คือตัวหน้า ตัวเลขด้านหลังก็คือ 7x นะครับตัวเลขด้านหลังก็คือ 7x เนาะ 7x เป็นหน้ากำลัง3ทีนี้ลืมเติมกำลัง3ครับ กำลัง3กำลัง3ต้องเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบต้องตอบเป็น3กำลัง3คือ3คูณกัน3ตัวนะครับ ก็ได้เป็น3คูณกัน3ตัว เป็นเท่าไหร่3 3เป็น9 9คูณ3ตัวนี้ตัวหนึ่งก็เป็น27นะครับ แสดงว่า3กำลัง3มีค่าเท่ากับ27เนาะ27ลบ7กำลัง3นั่นเองนะครับ ก็คือกระจายกำลัง3เข้ามาทีละตัวแบบนี้เลยนะครับสมบัติและยกกำลังเนาะ ก็จะได้เป็น7กำลัง3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ7คูณ7คูณ7 7 7เป็น49 49คูณ7กลายเป็น240ใช่ไหมฮะ200เท่าไหร่นะ เราดูใหม่นะมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ โอ้คูณให้ดูแล้วก็ได้9 7 63ใช่ไหมครับ9 7 63ก็ต้องลงท้ายด้วย3ถูกไหมซึ่งมันจะกลายเป็นเท่าไหร่343นะครับ กำลัง3นั่นเอง ซึ่งถ้า จะให้เดานะครับหนูต้องตอบตัวนี้ เนาะ ถึงจะถูกถูกไหมแต่ว่าข้อนี้ครูให้ฟรีนะครับข้อนี้ครูให้ฟรีเป็น ข้อที่ครู ผิด นะครับซึ่งข้อที่ถูกต้องเนี่ยต้องตอบข้อ งองูนั่นเองนะครับถ้าจะให้เดาเนาะถ้าให้เดานะครับเห็นไหม ต้องตอบข้ององูแต่มาครูให้โจทย์ผิดตรงนี้ต้องเป็นอะไรฮะ7ตัวนี้ต้องเป็น49นะครับ มันถึงจะตอบข้ององูได้ดังนั้นข้อนี้ก็เลยฟรีนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยฟรีไปนะครับ เนาะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอ่ะทีนี้ วันนี้นะครับ ก็นี่แหละมาเฉลยข้อนี้1ข้อพอนะครับทีนี้คุณจะขึ้นเรื่องใหม่เลยเนาะ ขึ้นเรื่องใหม่เลย ดูโผล่ตาตรงนี้ออกก่อน ไม่ได้ใช้นานแผ่นนี้แหละ ทีนี้นะครับก็ เตรียมหนังสือของเราขึ้นมาเลยครับแล้วก็เปิดไปหน่วยที่4นะครับซึ่งหน่วยนี้มันจะต้องมาเรียนต่อจาก หน่วยการเรียนรู้ที่3ในหนังสือนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่3เนี่ยครูไม่ได้เรียงตามการเรียนใน หน่วย ในหนังสือนะครับ คุณจะจับเนื้อหาที่มันสำคัญที่มันต่อเนื่องกันมาก่อน เรื่องแรกคือเรื่องการแยกตัวประกอบ ที่ครูพาเรียนเรื่องนี้ก่อนครับเพราะว่าหนึ่งครูเคยบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เป็นพื้นฐานของทุกๆหน่วย ในระดับมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ถ้านักเรียนเรียนเรื่อง พหุนามคือของม.2 ไปได้ พหุนามเราเรียนไปเพื่ออะไร เราเรียนไปเพื่อที่จะ ให้เราทราบว่า สิ่งที่เราเรียนไปนั้นเป็นพหุนามหรือเป็นเอกนาม ตอบให้ได้นะครับเพื่อที่จะนำมาสู่การแยกตัวประกอบ หรือการเรียกนะครับให้มันถูกต้องว่าพหุนาม คูณกับพหุนามมันต้องมีวิธีการทำอย่างไร เอกนามกับเอกนามคูณกันมันเป็นวิธีแบบไหน นะครับซึ่งวิธีการอย่างเงี้ย มันทำให้เราปวดหัวนะครับเราไม่ต้องไปจำง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปจำมีวิธีการอยู่ง่ายๆนะครับในการเรื่องการแยกตัวประกอบก็คือ 1. ทำการกระจายเข้าไปทีละตัวใช่ไหมฮะเพราะสมบัติของมันมันมีสมบัติอยู่แล้วคือสมบัติการกระจาย นะครับ นักเรียนเคยรู้แล้วแหละว่าสมบัติการกระจายเป็นยังไงเนาะ ก็จะใช้สมบัติการกระจายนั่นแหละนะครับและอีกอย่างก็คือเป็นการใช้สูตรที่เราเรียนไป นะครับ การใช้สูตรที่เราเรียนไปนะก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง นะครับแล้วก็อะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ ครับ แล้วก็ผลต่างกำลังสามและก็ผลบวกกำลังสาม นะครับเห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ยังจำสูตรกันได้อยู่ไหมเอ่ยครูก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู ในแผ่นนี้เลยก็ได้เนาะเขียนลงในแผ่นนี้แหละแต่ว่า เราจะได้ใช้กำลังสามไหมนักเรียนดูตรงนี้นะครับ ในที่นี้เขาจะใช้แค่ความรู้เรื่องกำลังสอง นะฉะนั้น อะไรที่เป็นอะไรก็ตามครับที่เป็นสูตรของกำลังสองเนี่ยนักเรียนจะต้องจำให้ได้ นะครับ ฉะนั้นเรื่องที่เราเรียนไปในหน่วยการเรียนรู้ที่1เราเรียนไปแล้ว นะ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในหนังสือเนาะเดี๋ยวจะงง นะครับก็คือเรื่อง การแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรีมากกว่า2หรือสูงกว่า2นั่นเอง ทีนี้ ถ้าพูดถึงนะ กำลังสองเนี่ย นักเรียนยังจำสูตรกันได้อยู่ใช่ไหมครับ สูตรของกำลังสอง มันจะมีอยู่2ลักษณะนะครับ1นะ อันแรกครับ ครูจะไม่ให้นักเรียนจำชื่อนะแต่ให้จำรูปแบบ นะครับให้จำรูปแบบให้ได้ ครูเขียนเป็นตัว A นะ เป็นตัวหน้าดีกว่ามันจะได้ไม่งงเอาเป็นตัวหน้า หน้ากับหลัง นะครับ หน้านะครับ สีกลมกลืนกันมาก เป็นสีใหม่ มันคือหน้า กำลังสอง ลบ หลังกำลังสองอันนี้เขาเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะครับนี่สูตรแรก นะครับ และอันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือ เราจะไม่มีสูตรที่มันเป็นหน้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสองสูตรนี้ไม่มีนะครับไม่มี เราต้องทำการจัดรูปของเขานะครับ ทำการจัดรูปของเขาถ้านักเรียนเจอแบบนี้มาเนี่ยแบบที่ครูเขียนมาเนี่ยนักเรียนต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ก่อน นะครับ ทีนี้มาดูกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์เขามีสูตรว่าอะไรนะครับหน้า บวกหลัง ทั้งหมดนะครับยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวก กำลังสอง ซึ่งมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นทั้งบวกและก็ลบ นะครับผมเขียนแบบนี้เลยย่อๆนะครับ ย่อๆ ถ้าเป็นบวกก็ต้องเป็นบวกเหมือนกันถ้าเป็นลบก็ต้องเป็นลบเหมือนกันนั่นเองนะครับเขียนแบบนี้นะ นะผมก็เขียนย่อไว้นะครับ ฉะนั้นความรู้ในเรื่องนี้เราจะต้องใช้2สูตรข้างต้นนะครับ2อัน2ลักษณะข้างต้นนะครับมาใช้ในการแยกตัวประกอบ เพื่อที่จะแก้สมการ หา ตัวแปรเดียวนั่นเองนะครับเพราะในเรื่องนี้เราจะเรียนเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับโดยวิธีการแยกตัวประกอบ ครับวิธีการแยกตัวประกอบ ซึ่งวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยมีหลากหลายวิธีเลยนะครับแต่ระดับม.3 นะครับเราจะเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ เอาความรู้เรื่องที่เราเรียนไปมาประยุกต์ใช้ในการแก้สมการนั่นเอง ครับ ทีนี้มาดูตัวอย่าง เขาจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไร นักเรียนดูในหนังสือแล้วเนี่ยมันจะดูยุ่งยากมากเลยนะครับ หาคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก 6x บวก5เท่ากับ0ครูเคยสอนไปว่า ถ้าเจอลักษณะแบบนี้มีอยู่2ลักษณะที่จะทำได้คือ1แยกวงเล็บ ใช่ไหมครับ2ทำอะไรอีกครับ ใช้กำลังสองสมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้นะ ใช้กำลังสองสมบูรณ์มี2ลักษณะแค่นี้เองนะครับถ้านักเรียนจะแก้นะ ทำไมถึงใช้ผลต่างกำลังสองไม่ได้ เพราะสูตรนี้ไม่ใช่ผลต่างกำลังสองนะครับ เนาะเพราะอันนี้ไม่ใช่สูตรผลต่างกำลังสองถ้ามันอยู่ในรูปแบบนี้ครับ หน้ากำลังสองบวก 6x นะครับก็คือหน้ากำลังสองเนี่ยบวก2หน้าหลังนี่แหละใช่ไหมครับมันจะเหมือนมันจะคล้ายๆกับ ข้อที่2ฉะนั้นข้อนี้เราจึงเลือกการแยกตัวประกอบโดยใช้รูปแบบที่2นั่นเองนะครับหรือกำลังสองสมบูรณ์หรือไม่ก็แยกวงเล็บ เราไปใช้แบบวงเล็บที่1ไม่ได้ครับ คือจะไปใช้ตัวนี้ไม่ได้ ครับจะไปใช้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับไปใช้ตัวนี้ไม่ได้นะเพราะตัวนี้ใช้แล้วนะครับมันเป็นผลต่างกำลังสอง มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับไม่ได้รูปแบบนี้ ทีนี้มาดูกัน ฉะนั้นข้อนี้ครับเขาก็เลยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ แบบเป็นวงเล็บนั่นเองนะฮะ ก็เลยแยกมาเป็น x บวก5คูณ x บวก1นั่นเองครับ วิธีการของครูก็จะมีแค่ว่า ทำเป็นวงเล็บออกมานะครับ นี่ครับสองวงเล็บเลยนะ แล้วก็ตอบให้ได้ว่า อะไรคูณกันได้ x กำลังสองเช็คตัวหน้าก่อนครับอะไรคูณกันได้ x กำลังสอง มันก็จะมีแค่ อะไรครับจำได้เนาะที่ครูเคยบอกว่าฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวก กันนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองเห็นไหมครับตรงกันเป๊ะเลย เนาะ ต่อมาครับเช็คตัวหลัง ตัวหลัง อะไรคูณกันได้5ครับอะไรคูณกันได้5นะครับเราจะมาใส่ตัวเลขลงไป นะครูเป็น5กับ1หรือไม่ก็1กับ5ก็ได้ นะครับสลับไปสลับมาได้นะครับ ครูจะใส่แบบไหนก็ได้นะครับ ครูใส่เป็น5กับ1นะครับทีนี้ลองเช็คดูครับ เอาคูณกันก่อนโดยที่คิดเป็นเครื่องหมายบวกๆทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาไกลคูณไกลได้ x นะฮะ1คูณ x ได้ x นะครับ x คูณ5ใกล้คูณใกล้ได้ 5x ถ้าจับ2ตัวนี้มาบวกกันมันได้6ถูกไหมครับ แสดงว่าแบบนี้แยกตัวประกอบถูก ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ตัวเลขถูกแล้วทีนี้ที่เหลือคือการเติมเครื่องหมาย นะครับ เครื่องหมายของเราจะเติมอย่างไร เครื่องหมายของเราก็เติมแค่ว่า อะไรนะครับ มันต้องคูณกันแล้วแล้วบวกกันได้6คูณกันได้บวกก็ต้องเป็นลบลบไม่ก็บวกกับบวกถูกไหมฮะ ครูลองเอาลบลบก่อน ถ้าครูเอาลบลบเนี่ยนะครับคูณกัน ครูทำไมถึงเป็นลบลบครับเพราะว่าตัวนี้เป็นบวกเนาะ ถ้าครูเอา1คูณกับ5ตัวนี้มันจะกลายเป็นบวก5ถูกไหมครับ นะ เป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรฮะ ลบ 5x ใช่ไหมครับเพราะใกล้ใกล้คูณใกล้เนี่ยมันได้ลบ 5x นะครับ ไกลคูณไกลมันก็คือลบ x บวกกันต้องการเป็นลบ6แต่ที่เขาต้องการคือบวก 6x แสดงว่าเป็นลบทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ ลบทั้งคู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยน จากลบให้เป็นบวก ก็เลยต้องตอบเป็น x บวก5คูณ x บวก1เป็นต้นแบบนี้ นะครับ พอนักเรียนได้คำตอบตัวนี้ออกมาเนาะ นะครับพอนักเรียนได้คำตอบตัวนี้ออกมาเขาจะใช้สมบัตินะครับ เห็นไหมฮะสมบัติของจำนวนจริง เขาบอกว่าถ้ามีจำนวน2จำนวนคูณกันอยู่เท่ากับ0เราจะสามารถบอกได้ว่าครับ ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องเป็น0นะครับหรือไม่ก็จะเป็นทั้ง0ทั้งคู่ก็ได้ นะเขาก็เลยมาบอกสมบัติของจำนวนจริงว่าถ้า m คูณ n เท่ากับ0จะได้ m เนี่ยมันเท่ากับ0หรือไม่ก็ n เท่ากับ0ก็ได้ นะครับเพราะคำว่าหรือ คือการเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ คำว่าหรือคือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ หรือไม่ก็จะเป็นลบเป็นศูนย์ทั้งคู่ก็ได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องมาแยกออกมาว่าถ้าเราทำเป็นวงเล็บแรกคือตัว m เห็นไหมครับเปรียบเสมือนกับตัว m วงเล็บที่2เนี่ยเปรียบเสมือนกับตัว n นะครับ นะ ก็คือ m คูณกับ n เท่ากับ0ฉะนั้นเขาก็เลยแยกมาว่าก้อนก้อนนี้ คือก้อนของ m นะ ก้อนก้อนนี้คือก้อนของ n นะ จับมันมาเท่ากับ0แล้วใช้คำว่าหรือคือตรงนี้ครับ ไอ้คำว่าเส้นเนี่ยคือคำว่าหรือนะ ให้เรารู้ไว้นะครับคือคำว่าหรือ การที่นักเรียนใช้คำว่าหรือหรือคำว่าและเนี่ยในทางคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่ ละเอียดอ่อนและสำคัญมาก นะครับ ถ้าเราพลาดไปใช้คำว่าและ มันบ่งบอกหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าคำตอบทั้งสองจำนวนต้องเป็นทั้งคู่ ต้องใช้ได้ทั้งคู่ นะครับ พร้อมๆกัน พร้อมๆกันหมายถึงอะไร อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า ครูบอกว่า มีตะกร้านะครับสมมติว่าใช้คำพูดแบบง่ายๆเนาะตะกร้านะครับ มีส้ม กับกล้วยนะครับมีส้มกับกล้วยตรงนี้ ครูถามว่าถ้าแม่เราบอกให้ ไปเลือกหยิบนะครับ ไม่ส้ม หรือ กล้วยเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าให้หยิบมาอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับ ให้หยิบมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าหากบอกว่า ให้ไปหยิบส้มและกล้วย หมายความว่าไงก็ต้องไปหยิบมาทั้งคู่ ถูกไหมครับ ฉะนั้นนะครับการใช้คำว่าและกับคำว่าหรือ สำคัญนะครับสำคัญนะ ฉะนั้นตรงขีดเนี่ย ที่เขาละไว้เนี่ยเวลานักเรียนทำให้ใช้เปลี่ยนเป็นคำว่าหรือนะครับไม่ต้องไปขีดเหมือนเขานะให้เขียนเป็นคำว่าหรือ นะให้เขียนเป็นคำว่าหรือ อ่ะแล้วทีนี้อะไรยังไงต่อ นะครับปรากฏว่าคำตอบที่ได้ออกมาจะต้องเป็น -5 กับ -1 จะต้องเป็นคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่เวลาตอบให้ตอบทั้งคู่นะ เวลาเราเลือกไปใช้เนี่ยมันคืออันใดอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ คำตอบที่เป็นไปได้มีทั้ง-5และก็-1นั่นเองนะครับ เนาะ อย่าลืมนะครับให้ใช้คำว่าหรือนะ ถ้าเป็นแยกตัวประกอบแบบนี้นะครับ และกรณีไหนล่ะที่ใช้คำว่าและ นะครับ คำว่าและเนี่ยใช้ในกรณีที่นักเรียนจะต้อง เรียนในเรื่องการแก้อสมการ นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะแก้อสมการเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวได้เรียนอยู่แล้วนะครับเทอมนี้นะครับ มีอสมการด้วยนะครับการแก้อสมการ เชิงเส้นนะครับตัวแปรเดียวนั่นเองเนาะ ไม่ยากอะไรหรอกไม่ยากไม่ยากอันด้านล่างคืออะไรด้านล่างคือการตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบว่าคำตอบที่เราหาได้คือ2ค่านี้-5กับ-1มันถูกไหม แล้วก็เอา-5ที่ได้เนี่ยไปแทนค่าในสมการที่เราแยกตัวประกอบออกมา เพื่อหาค่า แทนดูซิว่าฝั่งเนี้ยแทนออกมาแล้วมันมีค่าเท่ากันไหมทั้งซ้ายและก็ขวา ถ้าสองข้างนี้ทั้งซ้ายและขวาเท่ากันเขาเรียกว่าเป็นสมการที่เป็นจริง ถ้าเป็นจริงแล้วแสดงว่า x เท่ากับ-5เนี่ย เป็นคำตอบของสมการตัวนี้ นะครับ และมาดูอันที่2ถ้าเราเอา x เท่ากับ-1ไปแทนค่านี้ก็เช่นกันถ้ามันมีค่าเท่ากับ0ทั้งซ้ายและก็ขวา ก็แสดงว่า x ลบ1เป็นสมการของ กำลัง2บวก 6x บวก5นั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยมาสรุปว่า-5นะครับและ-1เป็นคำตอบของสมการข้อนี้ นะครับ-5และ-1เป็นของคำตอบสมการข้อนี้ สาเหตุที่ครูให้เรียนเติมตรงนี้เป็นหรือเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้นำความรู้ตรงนี้ครับไปใช้ในเรื่องการแก้อสมการนั่นเองนะครับแต่ไม่ต้องคิดมากเนาะไม่ต้องคิดมากนะครับ นะ แต่ให้รู้ไว้ว่าคำว่าหรือกับคำว่าและเนี่ยสำคัญในทางคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ เขากล่าวก่อนนะครับว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ มาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสมการกำลังสอง มันมีความแตกต่างยังไงนะครับ กับการที่เราจะใช้ ในการแก้โจทย์ปัญหา นะครับในเรื่องนี้นะ อ่ะ มันหมดเวลาหรือยังเนี่ย หมดเวลาหรือยังครับ 8:20 ครึ่ง หมดเวลาแล้วนี่ แม้วิชาต่อไปเรียนอะไรเอ่ยครับ วิชาต่อไปเราเรียนอะไรอ่ะ